สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เป็นแขกผู้มีเกียรติให้สาวสลวยสวยนะคะ มากินข้าวของสาวสลวยสวยค่ะ มีปอเปี๊ยะจากอยุธยาค่ะ แกงเห็ดระโงก
มีคนเข้ามาไปจังบอก
สองคน
เบิ่งสวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วก็สวยจ้าวันนี้มาจักคนนั่นพี่น้องอุ้ย100กว่าคนแม่นบ่น่ะ
อืม
เข้าไปเบิ่งน่ะ
พอ 94คน
แม่นบ่ เออแม่นบ่อ่าน
เนี่ย 243
อ่านลงคอมเมนต์
วันนี้มาเที่ยว
มากินแกงเห็ดจ้าพี่น้องจ้า
หาเพื่อนสาว
ฮ้อน
ปอเปี๊ยะ แกงเห็ด ตำแตงแล้วก็ไข่เจียว
แกงเห็ดหยังแกงเห็ดระโงกแม่นบ่
กินหลายอย่างค่ะ แกงเห็ดระโงก แล้วก็
ปอเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะ ทำเองค่ะ
เอาตัดเบิ่งกันนะเพื่อน ตัดให้เขาเจ้าเบิ่งกันนะ
อาบจับ
หอมกรอบ ชิมเบิ่งกันนะเพื่อนสาวเฮ็ดให้
ได้ปะ ต้องอย่างนี้ค่ะ
แซ่บอีเพื่อน แม่ที่บ้านเพื่อน
นี่ อืม
กรอบกระเด็นเอาผ่าจะ
อร่อยมาก นี่กับอันนี้
มันเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนเก้าอี้ฉันมันสูง กินต่อไปเลยเอามื้อนี้คนคือเขามาเบิ่งหลายแถมบ่ได้ไลฟ์สดโดนนะแม่
อืม
มาจ้าทุกคนน่ะ อู้แกงเห็ดเป็นตาแซ่บแท้ รดน้ำก่อน
เนี่ย รส แต่ป่ะแม่
แซ่บ มีเห็ดระโงกนำได้แม่เนี่ย
มีเห็ดปวกพร้อมเนี่ย เห็ดปวกเห็ดระโงก
สุดยอด
อืม
อันนี้ตำแตงมันบ่
แม่ม เขามากดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อพี่น้อง
<laughs> ปลาแดกเป็นตอน คือได้ซ้อนสวยแท้คือได้ซ้อนสวยแท้
ตำแตงก็อร่อยค่ะ เพิ่งมาวันนี้ค่ะ import ค่ะ
<laughs> ลูกปลาแดกเป็นตัว
น่ารักจัง ใครวะเนี่ย กับคุณแม่ด้วยว่าซั่น ผู้ใด
ไม่รู้ ไม่ใช่คุณแม่นะคะ เพื่อนสาว แต่ว่าเรียกกันว่าแม่
<laughs>